ตราโลโต แกะอักษรจีนข้อความว่า เสี่ยมโหลก๊กอ๋อง หมายถึงสยามประเทศ ซึ่งพระเจ้ากรุงจีนมอบเป็นตราประจำพระองค์พระมหากษัตริย์สยาม แสดงถึงความสัมพันธ์การทูตเชิงการค้าแบบบรรณาการที่จีนเรียกว่า เจิงกุง คนไทยเรียกว่าจิ้มก้อง มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา มาจนถึงสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ ตราโลโตนี้ ใช้ประทับพระราชสารถึงพระเจ้ากรุงจีน พร้อมด้วยพระราชสารคำหับกำกับบัญชีเครื่องราชบรรณาการ และยังอำนวยความสะดวกแก่ทางการพ่อค้าวานิชที่ต้องการนำสินค้าไปขายอย่างเมืองจีนด้วย ทางฝ่ายไทยจึงถือว่าการจิ้มก้องเป็นการแสดงสัมพันธไมตรีระหว่างพระมหากษัตริย์ที่มีพระเกียรติยศเสมอกัน แต่ฝ่ายจีนถือว่าเป็นการแสดงความอ่อนน้อม ตราโลโตที่มอบให้จึงมีรูปอูฐอยู่ตอนบน ซึ่งจีนหมายถึงความเป็นประเทศราช ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ พระเจ้ากรุงจีนได้มอบตรามังกรหกเพิ่มมาอีกตราหนึ่ง ถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อแรกเสด็จครองราชย์เป็นเวลาที่พระเจ้าเต้ากวางสวรรคต ได้โปรดให้แต่งราชทูตออกไปเมืองจีนแจ้งว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต และคำนับพระศพพระเจ้ากรุงจีนครั้งหนึ่ง ปีต่อมาโปรดให้ราชทูตเชิญพระราชสาร ออกไปเจริญทางพระราชมัยตรีถึงกรุงปักกิ่งอีกครั้ง ราชทูตได้เฝ้าพระเจ้ากรุงจีนองค์ใหม่คือพระเจ้าเหวินจง แต่เมื่อเดินทางกลับถูกผู้ร้ายชิงของบรรณาการและฆ่าล่ามเสียชีวิต ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ได้แต่งราชทูตไปเมืองจีนอีก ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ มีพระราชสารจากพระเจ้ากรุงจีน ทวงเครื่องราชบรรณาการที่ค้างรวมห้าครั้ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรึกษาเสนาบดีทั้งปวง ซึ่งเห็นพ้องต้องกันให้ตอบว่า กรุงเทพมหานคร คิดจะไปจิ้มก้อง มิให้เสียทางพระราชมัยตรี แต่ทูตที่ไปครั้งก่อนถูกโจรชิงของชำระความไม่ได้ จะแต่งคณะทูตออกไปอีกก็เกรงจะเกิดเหตุอีกจึงรั้งรออยู่ ประจวบกับเกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเมืองจีน อังกฤษและฝรั่งเศส ทำสงครามเรือแอโร่หรือสงครามฝิ่นครั้งที่สอง จีนต้องเปิดประเทศยอมยกเลิกระบบการค้าผูกขาด มีผลต่อระบบการทูตการค้าแบบบรรณาการกับประเทศต่างๆรวมทั้งเมืองไทยด้วย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระราชดำริให้งดการจิ้มก้องกับเมืองจีน ธรรมเนียมการทูตระบบบรรณาการที่มีมาแต่โบราณจึงสิ้นสุดลง เริ่มมีการพระราชมัยตรีอย่างใหม่ ในเวลาต่อมา วันนี้ ข้าพเจ้ามีปรีดาปราโมทยิ่งที่ทราบว่า ท่านจะเข้ามาถึงที่นี่ในเร็วๆนี้แน่ และเวลานี้ท่านยังอยู่ในเรือแรตเลอร์ ซึ่งมีเรือรบมาด้วยลำหนึ่ง ข้าพเจ้า ส่งความแสดงหฤทัยไมตรีมาอย่างท่านด้วยความยินดี ให้สมกับเป็นมิตรสนิทกัน เราเตรียมพร้อมนานแล้วเพื่อรับรองท่าน ข้อความซึ่งแสดงความเป็นมิตรนี้ คือพระราชหัตถเลขาแสดงไมตรีจิตของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานไปยังเซอร์จอห์นเบลริง ราชทูตจากสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรีย ซึ่งเดินทางเข้ามาทำสนธิสัญญาทางการค้าและพระราชไมตรีเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ครั้งนั้นโปรดให้เตรียมจัดการรับรองตามแบบแผนทางการทูตของอารยประเทศอย่างรอบคอบ เช่น จัดคณะบุคคลที่มีประสบการณ์ ทำหน้าที่เจรจาต่อรอง ทันทีที่เรือคณะราชทูตถึงปากน้ำเมืองสมุทรปราการ มีการยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัด รับสลุด ยี่สิบเอ็ด นัดของอีกฝ่ายหนึ่ง ในส่วนของราชทูตเซอร์จอห์นเบลริงก็ยังบันทึกไว้ด้วยว่า การรับรองต้อนรับเป็นไปในลักษณะที่กึ่งราชการ กองทหารกระจายอยู่ในหลายส่วนของพระบรมมหาราชวัง ขณะที่เราผ่านประตูต่างๆนั้นแต่ละประตูจะมีเหล่าทหารยืนวันทยาวุธตามแบบของยุโรป ผลแห่งการที่ทรงให้ความเป็นกันเองและต้อนรับอย่างอบอุ่นเช่นนี้ ทำให้การเจรจาตกลงสำเร็จลุล่วง ด้วยอัธยาศัยไมตรีแทนการข่มขู่บังคับ ดังเช่นที่เกิดขึ้นกับประเทศอื่นๆ แม้การทำสนธิสัญญาทางการค้าและพระราชไมตรีกับอังกฤษหรือสนธิสัญญาเบาริงจะประสบผลสำเร็จด้วยดี แต่ก็มีผลกระทบต่อสยามประเทศที่ต้องแก้ไขในเวลาต่อมาคือ ปัญหาทางเศรษฐกิจ การเมือง การต่างประเทศ และการศาลยุติธรรม ที่สำคัญคือต้องผ่อนผันให้สิทธิสภาพนอกอาณาเขตแก่คนในบังคับต่างประเทศไปขึ้นศาลกงสุลแทนศาลไทย และยังเป็นข้ออ้างให้บรรดาประเทศตะวันตกอีกสิบสี่ประเทศขอทำสนธิสัญญาในลักษณะเดียวกันด้วย และการพระราชไมตรีกับชาติตะวันตกที่ก้าวหน้ายิ่งคือ ทรงส่งคณะราชทูตเดินทางไปเจริญพระราชไมตรีกับมหาอำนาจสำคัญในยุคลัทธิจักรวรรดินิยมขณะนั้น คือ กับราชสำนักอังกฤษเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย และกับราชสำนักฝรั่งเศสเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสอง ยังมีเครื่องมงคลราชบรรณาการจากสยามประเทศเก็บรักษาอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระราชวังฟองแตนโบสาธารณรัฐฝรั่งเศสมาจนทุกวันนี้ พระวิสัยทัศน์กว้างไกลในการผูกมิตรกับบรรดาชาติมหาอำนาจตะวันตกนับเป็นพระบรมราโชบายสำคัญในการนำพาสยามประเทศเข้าสู่สยามยุคใหม่ ให้มีความพร้อมที่จะก้าวไปกับนานาอารยประเทศ ด้วยความรู้ที่เทียมทัน และเท่าทัน ครั้งนั้น ยังไม่มีธรรมเนียมที่จะสวมเสื้อเข้าเฝ้า จึงดำรัสว่า ดูคนที่ไม่ได้สวมเสื้อเหมือนเปลือยกายประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศใหญ่ เขาก็สวมเสื้อหมดทุกภาษา ก็ประเทศสยามนี้ ก็เป็นประเทศใหญ่รู้ขนบธรรมเนียมมากอยู่แล้ว ขอท่านทั้งหลาย จงพร้อมใจกันสวมเสื้อเข้ามาในที่เฝ้านี้จงทุกคน พระราชดำรัสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่โปรดให้ข้าราชการสวมเสื้อเข้าเฝ้าแต่แรกเสด็จขึ้นครองราชสมบัตินี้ นับเป็นการเปลี่ยนแปลงธรรมเนียมเก่าที่เคยปฏิบัติกันมาให้ทันสมัยเพื่อให้สยามประเทศเจริญก้าวหน้าไปพร้อมกับนานาประเทศ ซึ่งทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องใดจะทรงชี้แจงเหตุผลให้ทราบโดยทั่วกัน เช่นการถวายฎีกา ที่เคยเสด็จออกรับฎีกาเดือนละสี่ครั้ง แต่ก็ยังมีฎีกาค้างมาก ได้โปรดให้ญาติพี่น้องหรือพวกพ้อง ที่มีตำแหน่งเฝ้าถวายฎีกาแทนตัวได้ ส่วนการเจริญทางพระราชมัยตรีกับนานาประเทศมีเรือชาวต่างประเทศเข้ามามาก ราษฎรอาจไม่รู้ธรรมเนียมใหม่ เช่น การยิงสลุดคำนับกัน โปรดให้ประกาศเตือนว่า แต่นี้ไป ถ้าจะมีเรือรบลำเดียวหรือหลายลำ เข้ามาถึงเมืองสมุทรปราการก็ดี หรือทอดนอกสันดอนก็ดี เมื่อได้ยินข่าวเรือรบมาแล้วก็ดี ย่อมยิงปืนคำนับเมือง ฝ่ายเมืองก็ต้องยิงรับคำนับกัน อย่าให้ตื่นเล่าลือถือตามคะเน แล้วสะดุ้งตกใจ ในส่วนที่เป็นธรรมเนียมของราชสำนัก ทรงเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ก้าวหน้าล้ำยุคเช่นกัน เช่น ข้าทูลละอองธุลีพระบาทฝ่ายใน มักจะดำรงชีวิตอยู่ในเขตพระราชฐานชั้นในตลอดไป โปรดให้มีประกาศทรงอนุญาตให้ทูลลาออกได้ตามใจสมัครเป็นคราวแรกว่า ผู้ใด ทำราชการนานแล้ว หรือไม่สบาย จะกราบถวายบังคมลาออกได้ไม่ทรงห้าม ที่นับว่าทันสมัยอย่างยิ่งคือ การที่โปรดให้เจ้านายฝ่ายในออกรับพระราชอาคันตุกะชาวต่างชาติซึ่งไม่เคยมีมาแต่ก่อน ดังที่เซอร์แฮร์รี่ออดบันทึกไว้เมื่อมาชมสุริยุปราคาที่ว่าก่อว่า ขณะเมื่อท่านเจ้าเมืองเฝ้าพระเจ้าแผ่นดินอยู่นั้น พระเจ้าลูกเธอทั้งพระองค์เจ้าหญิง และพระองค์เจ้าชาย ได้ทรงต้อนรับพวกที่ไปกับท่านเจ้าเมืองที่ในท้องพระโรง เมื่อพวกเรากราบบังคมลา พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานพระหัตถ์ให้สัมผัสทั้งหมด ในครั้งนั้น ได้พระราชทานการ์ดพระนามตามธรรมเนียมตะวันตก พิมพ์สามภาษาคือ อังกฤษ ฝรั่งเศส และละติน นับเป็นการ์ดพระนาม ตามแบบธรรมเนียมตะวันตกครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อสิ้นพระราชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเจ้าฟ้ามงกุฎ ทรงผนวดได้สิบห้าวันจึงทรงเลือกดำรงในร่มกาสาวพัสตร์จนตลอดรัชกาลที่สามได้เป็นคุณแก่การพระศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เพราะพระวชิรญาโนหรือทูลกระหม่อมพระได้ทรงเอาพระทัยใส่ศึกษาทั้งฝ่ายวิปัสสนาธุระและฝ่ายคันธธุระจนทรงรอบรู้อย่างแตกฉาน ด้านวิปัสสนาธุระนั้นทรงศึกษาในสำนักวัดมหาธาตุและวัดพลับหรือวัดราชสิทธารามจนสิ้นตำราที่พระอาจารย์สอน ด้านคันธธุระทรงศึกษาภาษามคธกับพระวิเชียรปรีชาผู้เจ้ากรมราชบัณฑิต เพียงสามปีก็ทรงเข้าสอบพระปริยัติธรรมได้ชั้นประโยคหนึ่งถึงประโยคห้า แม้มิได้ทรงสอบต่อแต่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมั่นพระราชหฤทัยในความรู้จึงทรงพระราชศรัทธาถวายพัดปริญญาเก้าประโยคเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศ วัดปฏิบัติที่เป็นประโยชน์ทั้งในส่วนราชการบ้านเมืองและการฟื้นฟูพระศาสนาในเวลาต่อมาคือการเสด็จจาริกไปนมัสการเจดียสถานต่างๆในหัวเมืองเช่นพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสด็จไปทรงสักการะพระเจดีย์โบราณที่เมืองนครชัยศรี ภายหลังโปรดให้ปฏิสังขรณ์เป็นมหาเจดีย์สำคัญแห่งหนึ่งของสยามประเทศพระราชทานนามว่าพระปฐมเจดีย์ต้องกับนามใหม่ของเมืองนครชัยศรีคือนครปฐม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เสด็จธุดงค์ขึ้นไปเมืองเหนือได้ทรงปิดทองสมโภชพระพุทธชินราชเมืองพิษณุโลกและที่เมืองสุโขทัย ได้ทรงพบพระแท่นมนังศิลาและศิลาจารึกสองหลัก โปรดให้เชิญลงมากรุงเทพมหานครด้วย ทรงศึกษาสอบค้นจนได้ความรู้เรื่องประวัติศาสตร์สุโขทัยชัดเจนขึ้น ส่วนการฟื้นฟูพระศาสนานั้นทรงพระราชดำริข้อควรปฏิบัติของพระสงฆ์ให้สมบูรณ์ขึ้นตามที่ทรงศึกษาพบหลักฐานในพระไตรปิฎกหลายประการ โดยเฉพาะระเบียบต่างๆเช่น การครองผ้าของพระภิกษุสามเณร ควรสุภาพเรียบร้อยต้องตามที่บัญญัติอยู่ในพระวินัย การกราบไหว้ควรสังวรในกิริยามารยาท ทรงตั้งธรรมเนียมนมัสการพระเช้าค่ำเรียกว่าทำวัดเช้าทำวัดค่ำ พร้อมบทสวดภาษาบาลีซึ่งเป็นบทพระราชนิพนธ์ ยังคงปฏิบัติสืบมาจนปัจจุบัน ในส่วนของฆราวาสเองก็ทรงโน้มนำให้มีการรักษาศีลอุโบสถประชุมฟังธรรมกันทั่วไปในวันธรรมสวนะหรือวันพระรวมทั้งให้ทำการบูชาเป็นพิเศษในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นจากวันวิสาขบูชาได้แก่ วันมาฆบูชา ทรงวางระเบียบปฏิบัติการเวียนเทียนและการเทศนาไว้ด้วย แบบแผนธรรมเนียมที่ทรงฟื้นฟูขึ้นนี้ได้ทรงปฏิบัติพระองค์เป็นแบบอย่างตั้งแต่ยังทรงผนวดจนเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการทรงศีลและพระราชทานเทศในวันพระทรงถือเป็นพระราชกิจสำคัญสืบมาจนตลอดรัชกาล การพระศาสนาจึงได้รับการฟื้นฟูให้สมบูรณ์ขึ้นทั้งพระธรรมและพระวินัยตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัย พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอธิบายเนื่องด้วยการที่พระมหากษัตราธิราชทรงทนุบำรุงและให้เสรีภาพในการนับถือศาสนาต่างๆที่มีอยู่ในพระราชอาณาจักรแต่เดิมมาว่า พระเจ้าแผ่นดินกรุงสยามของเราเองสืบมาจนทุกวันนี้ ทุกพระองค์ทำบุญเกื้อหนุนในศาสนา คือศาสนาพุทธอย่างหนึ่ง ศาสนาพราหมณ์อย่างหนึ่ง ศาสนาแขกเจ้าเซนอย่างหนึ่ง เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติได้พระราชทานเสรีภาพแก่มิชชันนารีในคริสตศาสนา ให้เผยแผ่คำสอนโดยอิสระยิ่งขึ้น ด้วยทรงคุ้นเคยกับบาทหลวงมิชชันนารีแต่ครั้งทรงผนวด โดยเฉพาะบาทหลวงปาเลกัว ซึ่งอยู่ที่วัดคอนเซปชันใกล้กันกับวัดประชาธิวาส ได้เสด็จไปทรงสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กันฉันมิตรตลอดมา จนถึงได้ช่วยสารพระราชไมตรีกับสำนักวาติกัน เชิญพระราชสารไปถวายสมเด็จพระสันตะปาปาปิอุสที่เก้า สมณสารของสมเด็จพระสันตะปาปาที่ตอบมา จึงมีความขอบพระทัย ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวคริสต์ในพระราชอาณาจักร และทรงปกป้องคริสตศาสนาเป็นอย่างดี ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ เมื่อทรงส่งคณะราชทูตไปเจริญสัมพันธไมตรีกับฝรั่งเศส โปรดให้อัญเชิญพระราชสารและสิ่งของเจริญพระราชไมตรีไปถวายสมเด็จพระสันตะปาปาณกรุงโรมอีกวาระหนึ่ง การซึ่งทรงเอื้อเฟื้อต่อบาทหลวงและมิชชันนารีเช่นนี้ เมื่อมีงานเลี้ยงในพระบรมมหาราชวัง ยังโปรดให้เชิญมาเป็นพระราชอาคันตุกะด้วย ดังที่หนังสือ The Bangkok Recorder ลงข่าววันเฉลิมพระชนมพรรษาว่า วันที่ได้ทรงเฉลิมพระชนมพรรษาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครบ หกสิบเอ็ด ปี ฝ่ายพวกมิชชันเอรีกับพวกนายห้างนั้น ทรงโปรดให้เชิญเข้าไปรับพระราชทานของเลี้ยงเมื่อเวลาเช้า ที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งคือ ได้พระราชทานที่ดินแก่มิชชันนารีฝ่ายโปรเตสแตนต์ ให้สร้างสุสานแห่งหนึ่งคือ สุสานที่ถนนตกในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังทรงอนุเคราะห์พระสงฆ์ชาวยวนซึ่งทรงคุ้นเคยมาแต่เดิมเช่นกัน โปรดให้สร้างพระอารามฝ่ายอนัมนิกายที่ตลาดน้อยพระราชทานนามว่า วัดอุภัยราชบำรุง พิธีกงเต็กในงานหลวงสมัยรัชกาลที่สี่ จึงมีพระยวนเข้ามาทำพิธีถวาย ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ดังเช่นงานพระเมรุสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ มีพระยวนสวดกงเต็กถวายทั้งกลางวันกลางคืน น้ำพระราชหฤทัยที่มีต่ออาณาประชาราษฎร์ทุกเชื้อชาติศาสนา ซึ่งเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารโดยทั่วหน้านั้น ทำให้แผ่นดินในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สงบร่มเย็น ราชอาณาจักรสยามได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ให้เสรีภาพในการเผยแผ่ศาสนา ประชาชนที่ต่างศาสนา จึงอยู่ร่วมกันด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดีต่อกันมาจนทุกวันนี้